แต่ว่าพอเขาบอกว่าทูตสื่อวิญญาณอย่างเงี้ยคือเขาสามารถปราบได้หมดเลยไหมคะว่าตอนเนี้ยค่ะเขาอยู่ที่โรงพยาบาลจริงไหมหรืออยู่ที่ไทยไหมหรืออยู่ต่างประเทศเรื่องที่เขากำลังกระทำอยู่ณตอนเนี้ยค่ะอยากจะรู้ว่าเป็นเพราะว่าดวงตกหรือเกิดจากอะไรที่ทำให้เกิดขึ้นแบบนี้เหรอคะ
อืม อา เกิดจาก
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ Find Fortune Podcast ถ้าคุณเหงาเราคือเพื่อนกันค่ะ วันนี้อยู่กับครีมนะคะกับพี่หมอเอลินค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องที่เป็นกระแสสังคมนะตอนนี้เลยค่ะก็คือเรื่องของพี่หมอบีนั่นเองนะคะได้ได้ติดตามข่าวบ้างไหมคะว่าแบบช่วงนี้เป็นยังไง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ช่วงนี้ก็แบบว่าขาลงนิดหนึ่งอะไรประมาณนี้ <chuckles>
กระแสลงใช่เลยอยากจะรู้ค่ะว่าแบบว่าเขาเป็นกระแสขาลงเกิดจากดวงเขาตกหรือว่าเขามีนามสกุลว่าหมอบีทูตสื่อวิญญาณเลยอยากจะรู้ว่าเขาเนี่ยค่ะเป็นหมอบีทูตสื่อวิญญาณจริงๆหรือว่าแค่อ้างอิง
ก็คือเขาก็สามารถสื่อได้จริง ๆ นั่นแหละ
แต่ขอย้อนกลับมาอีกนิดนึงค่ะว่าทูตสื่อวิญญาณอย่างเงี้ยอยากจะรู้ว่าหมายความว่ายังไงเหรอคะ
ทูตสื่อวิญญาณก็อาจจะเป็นคำเรียกที่แบบว่าตั้งขึ้นมาว่า อ่า ใช้การเรียกครูบาอาจารย์ หรือสิ่งที่อยู่ในตัวเราหรือคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถสื่อกับตัวเราได้
อืม ค่ะ
สื่อสารว่าบอกกล่าวเราว่า
อ๋อ
อ่า อันนี้เป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้นะเขาอาจจะใช้คำ
เหมือนเราเป็นคนตรงกลางอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เขาก็จะใช้คำเรียกว่าเป็นทูต หรือเป็นครูบาอาจารย์ หรืออะไรก็แล้ว แล้วแต่ตัว ตัวเขาเองว่าจะใช้คำสื่อแบบไหน
อืมแล้วก็ที่แบบว่าอยากจะรู้อย่างช่วงนี้ใช่ไหมคะที่เป็นกระแสอะที่เขาอยู่ดีๆก็ตอนก่อนหน้านี้เนาะเขาก็แบบว่าเข้าโรงพยาบาลเออแล้วตอนนี้ก็กลายโดนแบบเหมือนโดนคุยเรื่องเรื่องที่เขากำลังกระทำอยู่ณตอนนี้ค่ะอยากจะรู้ว่าเป็นเพราะว่าดวงตกหรือเกิดจากอะไรที่ทำให้เกิดขึ้นแบบนี้เหรอคะ
อืม อ่า ถ้างั้นเดี๋ยวเราเปิดไพ่ดูเลย
อ่าโอเค
จะได้รู้
ใช่
ว่าไพ่จะสื่ออะไรออกมาบ้าง อ่า เป็นขาลงของเขาเนอะ มีส่วนหนึ่งคือดวงตกด้วย แล้วก็จะมีในเรื่องของ กระแสสังคมที่มีทั้งด้านบวกและด้านลบเนาะ
ค่ะ
ก็คือ
อืม
คือด้านบวกเนี่ยก็จะสนับสนุนเขา ส่วนด้านลบเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็มักจะโจมตีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องปกติของคนที่ถ้ามีชื่อเสียงในช่วงนี้
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นดวงชะตาเนี่ยก็ส่วนหนึ่งที่ว่าดวงตกส่วนหนึ่งเนาะ
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของ เอ่อ โลกโซเชียลด้วย
อ๋อคล้ายๆกับผลกรรมในอดีตชาติด้วยถูกไหม
ค่ะ ถามว่าผลกรรมในอดีตชาติของเขาเนี่ยก็ไม่ได้มีมากมาย แต่เขาก็อาจจะแบบว่าได้มาอยู่จุดเนี้ยเพื่อช่วยเหลือคน
อืม อ๋อมาจริงๆถูกไหมคะ
คือใช่มาจริงๆ คือเขาช่วยเหลือคนไม่เกี่ยวกับผลกรรมของอดีตชาติ แต่ว่าอาจจะเป็นเศษกรรมเล็กๆน้อยๆที่เขาไปช่วยเหลือคนนั้นคนนี้
ค่ะ
แล้วเขาก็จะได้รับเหมือนแรงสะท้อนกรรมกลับมาที่ตัวเอง
อื ม
อาจจะทำให้เขาแบบว่าเกิดวิบากกรรมหรือดวงตกได้
อืม
ค่ะ
ซึ่งจริงๆเขาก็ปราบมาจริงถูกไหมคะ
อ่า ใช่ ปราบมาจริง
อา
แต่อันนี้ก็เราก็ดูแบบรวมๆเนาะ ไม่ได้ดูเป็นเคสๆ
ค่ะแต่ว่าพอเขาบอกว่าทูตสื่อวิญญาณอย่างเงี้ยคือเขาสามารถปราบได้หมดเลยไหมคะเพราะเห็นเขาแบบไปที่แบบฝั่งยุโรปบ้างไปข้ามน้ำแบบไปต่างประเทศเอยอะไรเอยอย่างเงี้ย
อืม พี่หมอจะลองเปิดให้ดูนะ
ค่ะ
ไหนดูซิว่าเขาเนี่ยสามารถปราบได้ทุกผีเลยไหม
อืม
มีข้อจำกัดอะไรหรือเปล่านะ
ค่ะ
คุณหมอบีไหนดูซิ เอาจริงๆเขาก็มีข้อจำกัดของเขานะคะ จาก จากที่เห็นเนี่ยเขาสามารถไปได้ทั่ว ทั่วโลกหลายๆประเทศทำได้
ค่ะ
แต่ก็อาจจะมีในเรื่องของข้อจำกัดบางอย่าง เช่นอาจจะเป็นในเรื่องของคุณไสยมนต์ดำ พวกนี้อาจจะปราบไม่ได้
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นผีแบบสัมภเวสีทั่วไปที่อาจจะมาแฝงหรือเป็นเจ้ากรรมนายเวร
อ๋อ ค่ะ
อันเนี้ยเขาก็อาจจะสามารถเข้าไปยื่นมือช่วยเหลือได้ แต่มันก็จะมีข้อจำกัดอีกว่าคนคนนี้อดีตชาติเขาทำกรรมหนักมาแค่ไหนเนาะ ถ้าทำกรรมหนักมากๆ
อืม
เจ้ากรรมนายเวรเยอะเหลือเกิน
ค่ะ
เขาก็อาจจะช่วยได้แค่เป็นบางเคสใช่
บางเคสอืม
อาจจะช่วยได้ไม่หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้
อืม ก็คือก่อนหน้านี้เขาก็ปราบจริงเนาะ แต่ว่าช่วงด้วยความกระแสตอนนี้มันเลยทำให้เขาดูแย่ดูแบบเหมือนเป็นคนโกหกไปเลยถูกไหมคะ
ใช่ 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 บางทีมันผิดพลาดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย บางทีแบบ
อืม
กระแสโจมตีด้วยอะไรด้วย มันก็ทำให้เขาแบบแย่ลง
ค่ะ ค่ะ แล้วด้วยกระแสณตอนเนี้ยมันจะมีหลายรายการนะคะ ที่เขาอยากจะเชิญชวนเขาไปแบบให้ความสัมภาษณ์แบบมาออกมาพูดข้อเท็จจริงสิอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยอยากจะรู้ว่าตอนเนี้ยค่ะเขาอยู่ที่โรงพยาบาลจริงไหมหรืออยู่ที่ไทยไหมหรืออยู่ต่างประเทศ
ค่ะ เดี๋ยวพี่หมอจะลองเปิดให้ดูนะไหนดูสิว่า
โอเค
ไพ่เนี่ยต้องการจะสื่อว่าหมอบีเนี่ยยังอยู่ที่โรงพยาบาลไหม หรืออยู่ในประเทศไทยของเราหรือเปล่านะ
ค่ะ
ไหนดูซิ ทีนี้ อ่า ไพ่ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ คือเกี่ยวกับการเดินทางเนาะ พระศิวลีการเดินทาง
ค่ะ
อาจจะไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว
อ๋อก็คือไม่ได้อยู่ที่ไทยถูกไหมคะ
อ๋ออะไรประมาณนี้ ใช่ ไม่ได้อยู่ที่ไทยแล้ว เพราะไพ่ขึ้นประมาณนี้ก็คือพระศิวลีเกี่ยวกับการเดินทาง
อืม ค่ะ
พระอัคนีคือร้อนรนอยู่ไม่ได้ อยู่กับที่ไม่ได้ แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณคือถ้าจะอยู่ในประเทศได้ต้องนิ่งเงียบที่สุดถึงจะอยู่ได้ เพราะฉะนั้น
อืม
ตอนนี้อาจจะเป็นการออกไปรักษาที่ที่ต่างประเทศก็ได้
ค่ะ
อะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ ก็คือไม่ได้แบบว่าเป็น
อืม
feel เหมือนหนีแต่เป็นแค่แบบว่าไปรักษาตัวถูกไหมคะ
อ่า ใช่อาจจะไปแบบว่ารักษาตัวที่ต่างประเทศเขาอาจจะใช้ชีวิตจากทางนู้นเขาจะเอ่อชินเคยชินแบบนั้นมากกว่า
อ๋อ หลังจากเนี้ยค่ะจะเป็นยังไงต่อไปแบบหมอบีใช่
หลังจากนี้ สำหรับดวงของคุณหมอบีเนาะถ้าเราจะดูเนาะหลังจากนี้เนี่ยเขาจะกลับมาดีขึ้นไหมหรือจะเป็นยังไงไหนเราดูซิอ่าหลังจากนี้ไปนะคะ
ค่ะ
คือเอาจริงๆก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาอีกนะคะ นี่ท้าวทศรถมา คือเขาจะได้กลับมากลับมาช่วยเหลือคนอีก กลับมาทำดีอีก แต่ว่าการทำดีต้องอยู่ในพื้นฐานที่ไม่เกินจริง อยู่ อยู่ในพื้นฐานแบบความเป็นจริง คือต้องมีความพอดี
ค่ะ
เนาะเนี่ยไม่งั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะเล่นงานเนาะไพ่พระแม่กาลีขึ้นนะอ่า
อื ม โอเคค่ะพอแบบจะกลับมาช่วยใช่ไหมคะที่นี้เราก็ย้อนกลับมาของตัวเองบ้างเราก็เลยอยากจะมาย้ำมาตรฐานค่ะว่าเราจริงใจแล้วก็ซื่อสัตย์ให้กับลูกค้าทุกคนนะคะเลยอยากจะรู้ค่ะว่าเวลาเราดูหมอดูปกติแบบบางที่อย่างเงี้ยก็จะแบบดูเฉยๆว่าอนาคตจะเป็นยังไงหรือจะเจออะไรแต่มีวิธีแก้อะไรอย่างงี้ไหมคะ
ใช ค่ะ อ่าของทาง Find Fortune นี่ก็
ใช่
มีวิธีแก้ค่ะ
ค่ะ
คือถ้า ถ้าเห็นว่า เอ่อ คนคนนี้สามารถมีทางออกได้หรือ
ค่ะ
โอ้โห ดวงเขาแบบอาจจะตกแย่เจออุปสรรคความรักการเงินการงานส่วนใหญ่เนี่ยทางพี่หมอเอลินก็จะแนะนำวิธีการแก้ให้กับเขาด้วยเนาะคืออาจจะอธิบายว่าดวงเขาตอนนี้เจอวิบากกรรมอะไรบ้าง
อืม อืม ค่ะ
แล้วจะต้องพบเจออะไรแล้ววิธีการแก้ไขคือทำยังไง
อืม อา
ประมาณนี้
แล้วถ้าสมมุติเจอเคสที่แบบหนักเลยแบบเกือบเคสดำอะไรเงี้ยค่ะตรงที่อาจจะรู้ว่าในอนาคตนี่คุณแบบเคราะห์ร้ายมากเงี้ยจะบอกหมอดูจะบอกตรงๆเลยไหมคะพี่หมอ
อ่า คือถ้าเอาจริงๆเนาะเคสดำอย่างเงี้ยไม่ไม่สามารถบอกตรงๆได้นะคะ
อา ค่ะ
คือเราจะต้องใช้วิธีการพูดยังไงให้เขาเนี่ย เอ่อรับรู้ว่าเขาควรไปแก้ไขชีวิตของตัวเองยังไง
อืม
แนะนำวิธีการแก้ไขแล้วก็อาจจะบอกโดยที่แบบว่าไม่ทำให้ลูกดวงของเราเนี่ยรู้สึกจิตตกหนักกว่าเดิม
อ
เนาะเพราะสิ่งที่ได้เจอมันก็แย่สำหรับเขาอยู่แล้ว
ืม ใช่ๆๆ
ต้องบอกแล้วก็คอยให้กำลังใจเขาให้เขาแบบว่าลุกขึ้นสู้หรือว่าแก้ไขปรับเปลี่ยนในสิ่งที่ที่มันแก้ไขได้เนาะชีวิตจะได้ดีขึ้น
ค่ะ อืมให้แบบมองบวกไว้ถูกไหมคะ
ค่ะ ใช่ ให้มองบวกไว้ค่ะ
อืมและที่นี้ค่ะเวลาเราดูของ Find Fortune นะคะเราจะมีทั้งหมดคิวโทรแล้วก็คิวพิมพ์ใช่ไหมคะเลยอยากจะรู้ว่าการโทรกับพิมพ์เนี่ยต่างกันเยอะไหมคะ
ค่ะ ก็แทบแทบไม่ต่างกันเท่าไหร่นะคะการพิมพ์ก็ทำให้ลูกค้าเข้าใจได้ว่า
อืม อ๋อ
ดวงชะตาตอนนี้เป็นยังไงเราก็สามารถสื่อสารจากข้อความได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อจริงๆก็แอบดีอย่างตรงที่แบบเวลาสมมุติเราเราคุยกันอย่างเงี้ยอาจจะแบบว่าจำได้แค่ตอนนี้แต่พอหลังจากนี้เราลืมแต่ถ้าเกิดพิม่พ์มันก็เหมือนแบบมีข้อความแบบหลักฐานไว้ย้อนกลับมาดูได้อะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
อา ใช่ อา ใช อา ใช่ค่ะเขาย้อนกลับมาดูได้เลยว่าโอ้
อา
ฉันลืมไปนะว่าฉันจะต้องไปแก้ต้องอะไรอย่างงี้เนาะหมอดูแนะนำอ่าเขาก็ยังกลับมาดูได้
ค่ะ อืม เนาะยังแบบว่าเหมือนโน้ตไว้อะไรประมาณนี้เลย
อาใช่ค่ะถ้าเป็นคิวพิมพ์เนี่ย
ค่ะ
ลูกค้าเนี่ยสามารถพิมพ์ทิ้งข้อความเอาไว้เนาะแล้วหมอดูก็จะเข้ามาไล่ตอบเพราะว่า
อ๋อ ค่ะ
เนื่องจากบางครั้งเนี่ยการดูดวงก็จะมีขีดจำกัดของเขาเนาะว่าบางทีดูมากเกินไปพลังในการดูเนี่ยเขาก็เลยต้องแบบว่าเหมือนมีหมอดูหลายๆท่านเข้ามาช่วยกันตอบ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะเป็นประมาณว่าลูกค้าเนี่ยพิมพ์ข้อความทิ้งไว้นะคะแล้วก็อธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้หรืออยากรู้อะไรก็คือพิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยเนาะหมอดูก็จะเข้ามาแบบว่าตอบคำถามส่วนใหญ่จะตอบแบบละเอียดมากเลยคือลูกค้าส่วนใหญ่เขาก็จะแบบโอเคกับกับคำตอบที่ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม อืม ค่ะ หรือถ้าสมมติเป็นหนูเจอเข้าไปอ่านแล้วจับใจความยากมากสมมติแบบไม่เข้าใจพี่หมอหมายความว่ายังไงนะขออีกรอบอย่างเงี้ยจะอธิบายอีกทีไหมคะ
อา ค่ะ อ๋อก็มีอธิบายให้ค่ะคือถ้าสมมุติว่าลูกค้าไม่เข้าใจจริงๆนะคะคือเอ่อติดตรงเนี้ยคือหนูไม่เข้าใจเลยค่ะพี่หม่ออะไรอย่างเงี้ยอ่าเราก็จะมีแบบว่าหมอดูเนี่ยกลับเข้าไปตอบอีก
อ๋อ ค่ะ ใชๆ อ
อาลูกืค้าคือจะได้คำตอบที่แบบเคลียร์แน่นอน
ม ค่ะสมมุตินะแบบของหายแบบหาไม่เจอค่ะแบบนี้สามารถทักไปถามพี่ได้เลยไหมคะไม่ว่าจะเป็นหมาแมวของอะไรเงี้ยได้หมดเลยไหมคะ
ได้หมดเลยค่ะ คือสามารถแบบเอ่อพิมพ์คำถามทิ้งไว้ได้เลยนะคะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็จะมีแบบว่าพี่หมอเนี่ยเข้าไปช่วยกันตอบ ก็คือเขาก็จะช่วยจนแบบว่าหาได้ นอกจากบางเคสหาไม่ได้จริงๆคือเช่นสัตว์เลี้ยงเนี่ยเขาจะอยู่แบบไม่เป็นที่เป็นทาง
อืม อา
บางทีอ่ะเขาเคยมาจุดนี้จริงๆเขาเราก็เราก็จะเป็น
ค่ะ
guideline ว่าอ๋อเขาจะมาตรงนี้ตรงนี้แถวนี้ เพื่อทำให้วงการหาแคบลง
อื
อาจจะทำให้เจอเพราะว่าหลาย
ม
ๆ เคสก็ก็ได้สัตว์เลี้ยงคืนเช่นกันหรือื
อ ม
ข้าวของหายกระเป๋าสตางค์หายกุญแจรถหายพวกนี้ก็ได้คืนเช่นกันเนาะอันนี้ในกรณีที่ที่ยังอยู่ในจุดจุดเดิม
ค่ะ อืม
หรืออยู่ในอาณาเขตบ้านของเราแต่ถ้าหายในที่สาธารณะเนี่ยอันนี้อาจจะต้องทำใจนิดนึง
ค่ะ อ๋อโอเคค่ะสำหรับใครของหายนะคะหรืออยากจะปรึกษาพี่หมอเรื่องอะไรสามารถทักที่ไหนได้คะ
ค่ะ ค่ะ ได้ที่บ้านเขียว Find Fortune ห้าเก้า ค่ะ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนขอลาไปก่อนนะคะก็ใครที่ชอบคอนเทนต์ประมาณนี้นะคะสามารถย้อนกลับไปดู
ค่ะ
อี พี ก่อนๆได้หรือว่าติดตามเราดู อี พี ในครั้งหน้าได้นะคะสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะพี่หมอขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณเหงาเราคือเพื่อนกัน Find Fortune ห้าสิบเก้า Podcast